แก้ว ไปหยิบน้ำให้พ่อหน่อย
จ๋า ได้จ้ะ
เฮ้ย เด็กเป็นไรเนี่ยเฮ้ย แก้ว แก้วแก้ว
หนู ฟื้นแล้วเหรอปวดหัวหรือเปล่า
เป็นไงบ้าง
ปวดหัวไหม
หายปวดหัวยัง ฮะ
ไม่ปวดแล้วเนอะ
สบายแล้วใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหม อ่ะอ่ะอ๋ออยากนั่งเหรออยากนั่งอ่ะได้ได้ได้อ่ะค่อยๆนะค่อยๆนะค่อยๆนั่งนะจ๊ะ
อ่าค่อยๆค่อยๆค่อยๆลูกนะค่อยๆค่อยๆ ไม่ปวดหัวก็ดีแล้วนะ คือฉันมีเรื่องจะตกลงกับหนูหน่อยอ่ะ คือฉันไม่อยากให้เป็นคดีความกันน่ะ แต่หนูไม่ต้องห่วงนะค่ารักษาพยาบาลของหนูทั้งหมดน่ะเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ค่ะค่ะ
คดีความ คดีความอะไรเหรอคะ หนูเป็นใครอ่ะ
ฮะ
แล้วหนูมาอยู่โรงพยาบาลได้ยังไง ทำไมหนูจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
หนูจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ค่อยๆนึกค่อยๆนึก
เออเออ
ค่อยๆนึก
ค่อยๆนึก
ค่อยๆนึกใจเย็นๆนะใจเย็นๆ
เออเออเออ
หนูจำไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ป้า ป้าหนูเป็นใครอ่ะป้า
คะ
หนูเป็นใครอ่ะป้า คุณหมอ คุณหมอคุณหมอช่วยหนูด้วยค่ะ
ใจเย็น
คุณหมอ
แล้ว
คุณหมอ
ๆเดี๋ยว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 หมอก็มานะใจเย็นๆ
คุณหมอ คุณหมอ ช่วยหนูด้วยค่ะ
ใจเย็นไว้ค่ะใจเย็นไว้ค่ะเดี๋ยวหมอ
คุณหมอ
ใจเย็นครับใจเย็นครับเกิดอะไรขึ้นครับเป็นอะไรครับ
มาค่ะ
เป็นอะไรครับ
คุณหมอคะทำไมหนูจำอะไรไม่ได้เลยคะ
ผลจากการตรวจร่างกายนะครับแล้วก็ ซี ที สแกนเนี่ย ไม่พบว่าสมองมีความผิดปกติอะไรนะครับ เออถ้างั้นอาการนี้หมอว่า น่าจะเป็นความจำเสื่อมชั่วคราวนะครับ และอาการนี้ก็ไม่น่าจะเกิน
ฮะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ความจำเสื่อม ฮะ
ป้า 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 หนูกลัว
อย่ากลัวลูกอย่ากลัวอย่ากลัวอย่าตกใจลูกใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้ว อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้สิอย่าร้องไห้นะ
แต่ว่าผู้ชายคนนั้นจะเป็นพ่อ
นี่เธอมาทำอะไรมืดๆเนี่ย
ฉันนอนไม่หลับอะค่ะก็เลยออกมาเดินเล่น ขอตัวนะคะ
เดี๋ยว เธอจำอะไรเกี่ยวกับตัวเองได้บ้าง
จำไม่ได้เลยค่ะ
และของติดตัวไม่มีหรือไง โทรศัพท์ กระเป๋าตังค์ หรือว่าบัตรประชาชน
ป้าเพนบอกว่าฉันไม่เคยมีบัตรประชาชน พ่อแม่ฉันเคยคิดที่จะพาไปทำนะคะแต่ตอนนั้นคนที่จะพาไปทำเรียกเงินแพงมากฉันก็เลยไม่ได้ทำอะค่ะ
ป้าเพน
อะไรนะคะ
เปล่า เอาเถอะ ยังไงตอนนี้เธอคงต้องอยู่บ้านฉันไปก่อน แต่ฉันขอเตือนเธอไว้เลยนะ ว่าอย่าก่อเรื่องหรือสร้างปัญหาเด็ดขาด เข้าใจไหม
คุณคิดว่าฉันจะทำอะไร
ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้จักเธอมาก่อนนี่ ฉันก็ต้องระวังตัวไว้ก่อนเป็นธรรมดา
คนอย่างฉันไม่มีวันทำอะไรแย่ๆหรอกคุณ
เธอรู้ได้ไง เธอความจำเสื่อมไม่ใช่เหรอ เธออาจจะเคยเป็นฆาตกรโรคจิต หรือเคยเป็นโจรมาก่อนก็ได้
แต่ฉันมั่นใจว่าฉันเป็นคนดี
แต่ฉันไม่มั่นใจ หรือว่าจริงๆแล้วเธอไม่ได้ความจำเสื่อม แต่เธอเข้ามาอยู่ในบ้านฉันเพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่าง
ทำไมรู้ล่ะเก่งเหลือเกิน
นี่เธอ
คุณก็คอยดูต่อไปแล้วกันว่าฉันมาอยู่ที่นี่ทำไม
อาหารสำหรับคุณผู้หญิงห้ามใส่น้ำตาลน้ำปลาซีอิ๊วผงชูรสห้ามทำของทอดของมันอาหารรสจัดห้ามชากาแฟเด็ดขาด โอ้ย โอ้ยฉันเราไม่เข้าใจคนเรามันจะกินอะไรยากกินอะไรเย็นขนาดนี้เนี่ยข้อห้ามเยอะเรื่องมากอ่ะ
นี่ อย่าบ่นนักเลยรำคาญ จะทำอะไรก็ทำไป ก็คุณแพรน่ะเขาเป็นคนป่วย มาช่วยกันคิดดีกว่าว่าจะทำอะไร
โอ้
คุณแพรนะคุณแพร ถ้ารับแม่ครัวมาจากชุมพรด้วยก็หมดเรื่องไปแล้วอ่ะ
พี่เพนชุดที่ให้รีดจะได้หรือยังมัวแต่ทำอะไรอยู่นะงุ่มง่ามจริงๆเลย
รีดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกำลังจะเอาไปให้เดี๋ยวนี้แหละค่ะรอเดี๋ยวนะคะ นางกระจิบ ทำอาหารให้คุณแพรไป
เอ้าเดี๋ยวป้าไปไหนอะเอ้าป้าโอ้ย ชิงกันเหรอหูยเอาตัวรอดอะ โอ๊ย ห้ามใส่น้ำตาลน้ำปลาซีอิ๊วผงชูรสห้ามทำของทอดของมันอาหารรสจัดห้ามชากาแฟโอ้ยเราจะทำอะไรล่ะเนี่ยมันใช่หน้าที่ฉันไหมมันใช่ไหม ใช่ไหม มันไม่ใช่หน้าที่ฉันเออไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำ
เดี๋ยวพอกินข้าวเช้าเสร็จตะวันเขาจะพาฉันไปชิมอาหารแม่ครัวคนที่เขาหาไว้ให้
จะบอกคุณขอให้ได้สักทีนะคะคราวนี้
อ่ะ ตะวัน กินอาหารเช้าแล้วเหรอลูก
ยังเลยครับแม่ผมก็รออยู่เหมือนกันเนี่ย
พี่เพน
ค่ะ
ทำไมไม่มีใครยกอาหารมาให้ล่ะ
นกกระจิบ
นางกระจิบนางกระจิบ อาหารน่ะเสร็จหรือยังฮะ
กินได้ไหมคะ
อร่อยมากเลยพี่เพนใครทำน่ะ
มาแล้วค่ะ
พี่เพนบอกว่าเธอเป็นคนทำอาหารเช้าให้ฉัน
เออ ใช่ค่ะ หนูเห็นในครัวมีกระดาษแปะไว้ว่าห้ามใส่น้ำตาล น้ำปลา ซีอิ๊ว ผงชูรส ห้ามทำของทอดของมันเด็ดขาด หนูก็เลยทำข้าวต้มปลาให้อะค่ะ คุณแพรไม่ชอบกินปลาหรือเปล่าคะ แต่ถึงไม่ชอบก็ควรกินนะคะ เพราะว่าโปรตีนในปลาเนี่ยย่อยง่ายสุดแล้ว ไขมันก็ต่ำ และยังเป็นไขมันที่จำเป็นต่อร่างกายด้วย น้ำซุปหนูก็ใช้น้ำต้มเห็ดหอมไม่ได้ใส่น้ำปลาเลยค่ะ คุณแพรพอจะกินได้ไหมคะ
มันไม่ใช่แค่กินได้นะ มันอร่อยเลยแหละ
จริงๆนะกาหลงข้าวต้มเธอน่ะอร่อยมากไม่มีกลิ่นคาวเลยปกติฉันไม่ชอบกินข้าวต้มปลาเลยนะยังกินซะหมดชามเลย
เธอรู้ไหมกาหลงฉันน่ะตามหาแม่ครัวเก่งๆมาเกือบทั้งชีวิตของฉันเลยนะ เธอจะอยู่กับฉันที่นี่ตลอดไปได้ไหมจะเรียกเงินเดือนเท่าไหร่ฉันจะไม่ต่อเธอเลยสักบาทหนึ่ง
เดี๋ยวแม่ แต่เรานัดแม่ครัวใหม่ไว้แล้วนะครับ
ไม่อ่ะแม่ไม่อยากได้ใครอีกแล้ว นอกจากกาหลงของแม่
ผักสดสดจ้าผักสดสดมาเลือกกันแล้วจากสวนเลยค่ะ
แล้วกันครับ
สวยๆทั้งนั้นเลย
โอ๊ย
เฮ้ย
ลูก
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
คุณ
ผักสดสดจ้าผักสดสด
ซื้อมะนาวหน่อยค่ะ
เอาเลยจ้าเลือกอะไรนะลูก ผักสดสดค่ะสดเหมือนแม่ค้าเลยจ้ามาเลือกแล้ว เออแม่หนู
ค่ะ
หน้าตาไม่ค่อยคุ้นเลยเพิ่งมาอยู่แถวนี้เหรอลูก
ใช่ค่ะหนูเพิ่งเข้ากรุงเทพเมื่อวานนี้เอง
ว่าแล้วเชียวถึงว่าหยิบนู่นจับนี่ธรรมะทแมงเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะมาทำร้านไหนอะแถวเนี้ยเขารู้จักพี่กันหมดแหละ
ค่ะ โอ้ยหนูไม่ได้ทำที่ร้านหรอกค่ะหนูมาเป็นแม่ครัวอยู่บ้านใหญ่หัวเมืองตรงนู้นเลยอะค่ะ
เดี๋ยวนะ บ้านหลังใหญ่ๆตรงหัวมุมตรงนู้น
ใช่ค่ะ
บ้านในชิตะวันนะนะ
ค่ะ
ไปบ้านในชิตะวันออกไป บ้านในชิตะวันออกไป ออกไป ออกไป โอ้ยขวางทำไมเนี่ยออกไปบ้านในชิตะวันออกไป
ขอบใจมากนะคุณ
นี่คุณกล้ามากเลยนะเนี่ย ที่บอกคุณเป็นคนของบ้านในชิตะวันน่ะ
แล้วทำไมต้องกล้าด้วยล่ะคุณ หรือว่าคนที่บ้านนั้นมีอะไรกับคนที่นี่
นี่คุณไม่รู้จริงเหรอมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะตอนเนี้ย
ก็ใช่นะสิ ฉันเพิ่งไปอยู่เมื่อวานนี้เอง แล้วตกลงเขามีเรื่องอะไรกันเหรอคุณ
นี่คุณได้แผลมานี่ รอแป๊บนึงนะ สับนิ่งนะ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
โอ๊ย
ค่อยนะมดกัดมดกัด มดกัดนะ นิดเดียวนิดเดียว
มานี่แล้วป้าพรยายนวลลุงอามมาอยู่นี่บ้านในคนชิตะวันอะมาอยู่นี่แล้ว
คุณหลังร้านตามผมมาเลย
จะหนีไปไหน ไอ้คนบ้าจิตตะวันจะหนีไปไหนอย่าหนีสิเว้ยจะหนีไปไหน
ไปรีบไปดีกว่าก่อนที่มันจะกลับมา
ฉันยินดีแอบรักเธอต่อไป